สวัสดีนะคะ วันนี้เรามาพบกันในการเดินทางอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาไปดูทะเลค่ะ นี่นะคะ หมู่บ้านที่อยู่ข้างบนนู้นที่เห็นไกลๆนั่นนะคะ นั่นก็คือ Mojacar นะคะ เป็นหมู่บ้านที่อยู่บนภูเขานะคะ นี่รถก็วิ่งขึ้นไปบนเขา เราจะเห็นวิวทางด้านซ้ายมือก็จะเห็นวิวจากมุมสูงนะคะ พื้นที่แถบนี้ก็เช่นเคยค่ะ เป็นภูเขาล้อมรอบนะคะ ทางโค้งเยอะมาก นี่เรามาถึง Mojacar แล้วนะคะ Mojacar เป็นเมือง อ่า ตากอากาศนะคะ เป็นเมืองที่อยู่ริมทะเล เป็นหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่ริมทะเลนะคะ ตรงนี้เขาจะเรียกว่า Mojacar พลายานะคะ พลายาแปลว่าทะเลนะคะ แปลว่าชายหาดนะคะ นี่ถนนก็จะ อ่า ระนาบไปกับทะเลเลยนะคะ ทางซ้ายก็จะเป็นทะเลนะคะ ส่วนที่เห็นไฟกระพริบทางขวามือนะคะ นั่นก็คือร้านขายยานะคะ ซึ่งร้านขายยาจะมี อ่า แสดงเวลาแล้วก็แสดงอุณหภูมิว่าวันนี้อุณหภูมิเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งจะเห็นทุกร้านขายยาจะมีสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ ตอนนี้ท้องฟ้าของวันนี้นะคะ ก็ ก็ค่อนข้างมีเมฆนะคะ ทะเลก็ค่อนข้างสงบ นะคะ แล้วก็รถราก็ขับสบายนะคะ เห็นไหม ทะเลกำลังเงียบสงบเลยนะคะ ถ้าวันไหนที่มีแดดนะคะ ก็จะมีคนมาอาบแดดมาเดินเล่นริมทะเลเยอะมากนะคะ นี่ก็คือเมือง Mojacar นะคะ ในช่วงหน้าร้อนจะพลุกพล่านมากนะคะ จะมีนักท่องเที่ยวเยอะ ร้านอาหารก็จะคึกคัก ร้านรวงก็จะคึกคัก คือแบบว่าคนเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็นี่มีร้านซูชิอยู่ด้วย เป็นเมืองท่องเที่ยวที่เล็กๆนะคะ แต่ว่าในช่วงหน้าร้อนนี่คือบอกเลยว่าพลุกพล่านมาก แล้วก็ นักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะ นี่ทางซ้ายมือเห็นไหมคะ เราจะขับรถเลียบทะเลไปเลยแบบนี้นะคะ แล้วก็ในสเปนนะคะ ใน ใน ในประเทศสเปนเนี่ย เราจะเห็นสิ่งหนึ่งที่จะต้องมีนั่นก็คือทางซ้ายมือเห็นไหมคะ จะเป็น อ่า สนามเด็กเล่น จะเป็นแบบเป็นสถานที่ให้เด็กเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเขาจะมีทุกที่เลยนะคะ เพื่อให้เด็กๆได้ออกกำลังกายได้มาเล่นนะคะ นี่เราก็ขับรถมาเรื่อยๆนะคะ วันนี้เราจะไปหา อ่า แผ่นปอเปี๊ยะนะคะ นี่ขับริมทะเลมาเรื่อยๆเลย ทะเลเมดิเตอร์เรเนี่ยนนะคะ ในแถบนี้ อีกสิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นกันบ่อยๆนะคะ ในถนนในประเทศสเปนนั่นก็คืออ่าวงเวียนนะคะ ถนนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเหมือนกับว่าเป็นการอ่าเป็นการถ้าถ้าเป็นในหมู่บ้านนะคะ ถ้าเป็นถนนในในเมืองในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย สิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นก็คือวงเวียนอย่างเมื่อกี้ผ่านมาหลายวงเวียนมาก เขาจะเป็นการเหมือนกับว่าอ่าหยุดนะคะให้เหมือนกับว่าให้รถเนี่ยแบบได้ชะลอความเร็วอะไรอย่างงี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นมันเป็นในเมืองไง เพราะฉะนั้นคนสเปนเนี่ยจะขับรถค่อนข้างเร็วอ่าข้างหน้านี่คือรถเมล์นะคะ คนสเปนเนี่ยเขาจะขับรถค่อนข้างเร็ว แล้วเสร็จแล้วคือแบบว่า
Inside the bookcase.
อ่าไอ้เจ้าวงเวียนเนี่ยมันก็จะเป็นการช่วยให้รถได้ชะลอความเร็วอะไรประมาณเนี้ย ทางซ้ายมือตรงนี้คือแบบสวยมากเลยนะคะ ตรงตรงแถบนี้จะเป็นทางเดินที่อ่าชาวบ้านเอ๊ยไม่ชาวบ้าน เป็นทางเดินที่เขาทำให้เพื่อนักท่องเที่ยวหรือว่าอ่าประชาชนของเขาเนี่ยได้เดินออกกำลังกายได้วิ่งออกกำลังกายนะคะ คือแบบเช้าเย็นนี่คือจะมีคนเดิน เยอะมากนะคะ
No, not this one.
แล้วก็ตึกหรือว่าอพาร์ตเมนต์หรือว่าบ้านหรือว่าอะไรเนี่ยในแถบนี้นะคะจะเขาจะทาแต่สีขาวเท่านั้นนะคะเห็นไหมจะเป็นตึกสีขาวริมทะเลเลยนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศนะคะของ Mojacar นะคะ เมืองท่อง เที่ยวเห็นไหมคะ
Yeah, look like the park all night.
แล้วร้านที่เราจะมาก็อยู่ตรงนี้นะคะ เป็นร้านจีนนะคะ เป็นร้านจีนที่เราจะมาหาปอเปี๊ยะนี่อยู่ตรงนี้เองนะคะ ทางซ้ายก็ติดทะเลเลยเห็นไหมเนี่ยบรรยากาศแถบนี้ดีมากเลยนะคะ ดี
ซูเปอร์มาร์เก็ตอันนี้นะคะ ที่เราจะมาหา spring roll กันจ้า
ได้แผ่นปอเปี๊ยะแล้วก็กลับออกมานะคะ เห็นไหมผ่านอาราวระบาวอีกแล้ว จะผ่านวงเวียนอีกแล้วนะคะ
She said not good business,
วงเวียนเยอะมากนะคะ ถนนหนึ่ง จะมีวงเวียนประมาณสี่ห้า
not very good in winter, but
วงเวียนเลยแหละนะคะ
in uh summer good.
เพื่อเป็นการ ชะลอนะคะชะลอความเร็ว
That anyway, she said she enjoy.
ของรถ
She had a good life in here, as she said.
บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน โดยเฉพาะหน้าหนาวที่ที่นี่นะคะจะไม่ค่อยหนาว แล้วเห็นไหมจะมีนักท่องเที่ยววิ่ง จะมีประชาชนวิ่ง จะมีเดินออกกำลังกายกันเช้าเย็นนี่คือเป็นที่ที่แบบว่าอ่ายอดนิยมมากเลยนะคะ มาสูดอากาศนี่ นี่ก็คือเมือง Mojacar นะคะทุกคน Mojacar ซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ทางใต้ของประเทศสเปนนะคะ เป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยวเยอะมากในช่วงหน้าร้อนนะคะ แล้วก็เป็นเมืองที่เงียบสงบนะคะ บางคนอาจจะไม่ค่อยชอบอะไรที่มันเป็นอะไรที่เงียบสงบแบบนี้นะคะ เพราะว่าในเมืองนี้ไม่มีช้อปปิ้ง ไม่มีแหล่งช้อปปิ้งใหญ่ๆเลยนะคะ ไม่มีโรงหนัง มีแต่ร้านกาแฟ มีแต่ร้านอาหาร แล้วก็มีร้านช้อปปิ้งเล็กๆอะไรอย่างนี้นะคะ และนี่ก็คือบรรยากาศอันเงียบสงบของเมืองชายทะเลแห่งนี้นะคะ Mojacar ค่ะ ใครที่มีโอกาสมาเที่ยวสเปนนะคะ ถ้าอยากจะได้รับบรรยากาศสงบๆแบบนี้ก็ต้องมาแถบนี้นะคะ